領域展開。
เลียวอิจิเทนไค มูลาคูโจ
無料空所。
เรียบร้อยโกโจตัว Secret ครับผม โอเค ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง hamtung กันด้วยนะครับ รีวิวประจำวันมาแล้วกับ Anime Vanguard นั่นเองครับเรียกได้ว่าห่างหายกันไปนานเลย ไม่เกมกว่าจะอัปเดตกูรอมา สาม สัปดาห์เศษครับ วันนี้เรามาอยู่กับโกโจ Infinity ซึ่งผมเนี่ยก็ยังไม่เคยเล่นแม้แต่ครั้งเดียวเดี๋ยวเราไปทำการรีวิวเจ้าโกโจ Infinity พร้อมๆกันสำหรับเจ้าตัว Secret ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับเรียกได้ว่าเป็นตัวที่แอบน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งตอนนี้ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะลอง reroll สักหน่อยหนึ่งครับเผื่อได้โกโจ perk เด็ดๆ อะไรมาสักหน่อยหนึ่งไปครับ reroll ออกปุ๊บ A A S S ว่ะโอเคเป็นว่าผมทิ้งไว้ที่ประมาณนี้แล้วกันสำหรับโกโจ Infinity เดี๋ยวเราค่อยไปทำการปั้นมันเพิ่มกันดีกว่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยประมาณนี้ผมมองว่าน่าจะโอเคแล้วครับ ส่วน perk เนี่ยครับใช้เป็นโซล่านะครับสำหรับตอนนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรีวิวใน Infinite กันเลยดีกว่าครับ แน่นอนว่าเดี๋ยวผมจะทำการพาพี่แกไปรีวิวที่ชิบูย่ากันดีกว่า
Two thousand years later.
ร้าน Bew Pakorn Shop ร้านขายสินค้าตาม map ต่างๆ มีบริการมากมายให้เลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นตัวเทพอนิเมะ Defender ไก่ตัน Blox Fruits ตัวละคร Skibidi Toilet Tower Defense ที่ตัวจะเข้าทันที นอกจากนี้ยังมี ไอ ดี ไก่ reroll และไก่เพชรของ Anime Vanguard และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย บริการดีเครดิตแน่นไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อใช้บริการได้เลยครับ ชิบๆเดี๋ยวเราก็อยู่ชิวๆไปก่อนครับสำหรับเซตแรกวางตัวปึ๊บอ่ะแล้วก็อัพฟงอัพฟาร์มไปบ้างนิดๆหน่อยๆอ่ะก็ตรงนี้เนี่ยปล่อยทิ้งไว้สบายๆไปแล้วกันครับเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งในการฟาร์มเลยฮะเดี๋ยวเรามารีวิวโกโจไปพร้อมๆกันไปกันเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรามาวางโกโจกันเลยดีกว่าราคาในการวางอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ครับวางไปเลยชึบสำหรับโกโจตัวแรกปึ๊บวางออกมาเป็นยังไงครับโอเคท่าแรกในการโจมตีเนี่ยครับ damage ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับตีอยู่ที่ สี่จุดแปด วิระยะที่ ยี่สิบสามจุดสอง ครับท่านี้เนี่ยมีชื่อว่าสยเวทหมุนตาม อาร์ โอ นั่นเองเยเคเฟียวเอาเรื่องเนี่ยอัพตัวก่อนอัพอัพอัพก่อนอัพก่อนอัพก่อนโอเคอะโอเคซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่แกเนี่ยก็บอกเลยว่ามี buff โซล่าผมว่าชอบอะเฟี้ยวอะพี่แกแม่งหล่อจัดเลยคืออะไรก่อนโอ้สยเวทหมุนตาม โอ้นี่โคตรแอคอะพี่แกเยลโล่ ซึ่งในระหว่างรอเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาพูดถึง passive skill ของเจ้า Gojo Satoru ก่อนเลยดีกว่าครับ Gojo Satoru เนี่ยครับพ่วงมาทั้งหมดสาม passive skill เข้าด้วยกันด้วย skill แรกเนี่ยครับมีชื่อว่านักเวทที่แข็งแกร่งที่สุดครับผมจะทำการบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และลด speed attack ตัวเองลง สิบเปอร์เซ็นต์ครับ skill ต่อมาครับ limited หรือว่าไอ้ limitless หรือว่าไร้ขีดจำกัดครับจะทำการรับการสถานะการ ที ซี ครับแล้วก็บวก damage สองเปอร์เซ็นต์ในแต่ละครั้งที่ได้รับการโจมตีด้วยครับผมซึ่งเรียกว่าบอสตัวไหนที่สามารถโจมตีเราได้เนี่ยครับเราก็เนี่ยโจมตีกลับได้เจ็บพอสมควรเหมือนกันนะครับอ่าเราจะทำการบวก damage ไปเรื่อยๆเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมมองว่า skill เนี่ยไปในทิศทางนี้แล้วกันนะครับซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยครับจะทำการปลดล็อกเมื่อถึงเลเวลแปดซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยต้องค่อยๆทำการอัพไปก่อนเดี๋ยวเรามานั่งดูไปพร้อมๆกันสำหรับเจ้าตัว Gojo Satoru ตอนเวลเยอะขึ้นเรื่อยๆดีกว่าครับอ่าโอเคไปกันโอเคครับสำหรับ Gojo Satoru เนี่ยครับอัพอัพขั้นแรกจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เยนครับ damage จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งพัน เป็น สองพันแปดร้อย ครับเวลาในการโจมตี สี่จุดแปด วิเท่าเดิมแล้วก็ระยะเพิ่มมานิดหน่อยเป็น ยี่สิบสี่จุดห้า ครับอัพไปก่อนครับยังเป็นสายเวทหมุนเอ่อหมุนตามอยู่ครับเอ้ยหมุนทวน อาร์ โอ อยู่ครับผมโอเคแต่ถ้าอัพขั้นต่อไปเนี่ยจะใช้ราคาทั้งหมด สามพันสี่ร้อย เยนครับ damage เพิ่มมาประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ครับแล้วก็จะเพิ่มระยะโจมตีเพิ่มอีกนิดหน่อยเป็น ยี่สิบห้าจุดแปด ครับโอเคอัพไปเลยปึ๊บอ่าโอเคโอเคโอเคขั้นนี้ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่แต่ถ้าว่าเราทำการอัพเป็นขั้นต่อไปเนี่ยครับจะกลายเป็นสายเวทหมุนทวนสีแดงครับหรือว่าอากาศนั่นเองอ่าเดี๋ยวเราเอาไปกันอัพเลยดีกว่าไปครับปึ๊บโอเคเปลี่ยนจากการโจมตีเป็นวงกลมเล็กๆเป็นท่าโจมตีที่เป็นเอ่อระยะเป็นระยะเป็นประมาณนี้ครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าระยะไม่ค่อยกว้างสักเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับว่าราคาที่ผมเนี่ยต้องทำการจ่ายครับจริงก็คิดว่าวงมันเนี่ยควรจะใหญ่กว่านี้แต่ไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าขั้นหลังๆน่าจะเก่งครับนี่เป็นไงล่ะโคตรเฟี้ยวเลยไหนขอดูซิฟืบยิง ปิ้วโอ้โหไอ้หล่อบาดใจชิบหายเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราอัพขั้นต่อไปเลยดีกว่าครับ หกพันห้าร้อย เยนอัพเป็น damage เพิ่มมาเป็น สี่พันเจ็ดร้อย ครับปึ๊บอ่า โอเคครับแต่ว่าการโจมตีทุกอย่างเนี่ยยังเท่าเดิมครับก็คือ damage จะเพิ่มขึ้นแต่ว่าถ้าโจมตีเนี่ยยังเหมือนเดิมแต่ว่าอัพขั้นต่อไปเนี่ยจะทำการเพิ่มระยะมาเป็น สามสิบสี่ สามสิบสี่จุดแปด แล้วก็เพิ่ม damage มาเป็น ห้าพันหกร้อยยี่สิบ ครับซึ่งก็เรียกว่าแรงขึ้นอัพไปเลยดีกว่า เจ็ดพันสี่ร้อย เยนพร้อมจ่ายครับปิ้วปึ๊บอ่าตอนนี้เนี่ยก็ทำการโจมตีได้ไกลยิ่งขึ้นมาอีกหนึ่งระดับแล้วครับผมโอเคซึ่งขั้นต่อไปเนี่ยครับจะเป็นขั้นที่หกครับขั้นต่อไปเนี่ยใช้ราคาทั้งหมด เก้าพัน เยนครับโดยขั้นนี้เนี่ยครับจะทำการเพิ่ม damage เป็น เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ ครับแต่ว่าระยะในการโจมตีเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เอ่อระยะในการโจมตีอยู่ที่ สามสิบแปดจุดเจ็ด นั่นเองครับผมซึ่งก็เรียกว่าระยะนี้เนี่ยไกลขึ้นระดับนึงเลยแล้วก็จะเปลี่ยน skill ตัวเองเป็นสายเวททำลายล้างสีม่วงหรือว่ามูราซากินั่นเองอัพไปเลยปึ๊บปึ๊บ หุยหุยโอเครวมกันมูราซากิโอ้โหโคตรเท่เลยจะเป็นการยิงคลื่นพลังสีม่วงใส่ศัตรูครับผมซึ่งก็เรียกว่าเป็นการรวมอากาศกับ อาร์ โอ เนี่ยมารวมกันครับแล้วก็ปล่อยพลังทำลายล้างออกไปฮะเรียกได้ว่าโคตรเท่อุ้ยตีแรงก็ทำเป็นเล่นไปแล้วก็พื้นที่รอบๆจะสังเกตได้ว่าแตกเลยแตกเลยโอ้โหแต่ว่าวงการโจมตีเนี่ยกว้างขึ้นเยอะมากๆเลยฮะแล้วก็ขั้นต่อไปเนี่ยแปดเก้าร้อยเจ็ดสิบ damage ครับเรียกได้ว่าแรงขึ้นมาอีกแล้วแล้วก็ระยะในการโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็นสี่สิบครับเอาไปเลยครับ เก้าพันเก้าร้อย พร้อมจ่ายครับอ่าโอเค อุ้ยเย็ดเข้เหรอพี่แกเนี่ยครับน่าจะมี delay ตัว skill นิดหน่อยแต่ว่าแอนิเมชันแบบว่าสวยมากครับเพื่อนๆโอเค ต่อมากันเลยดีกว่าขั้นต่อมาครับอัปเกรดขั้นที่แปดครับขั้นนี้เนี่ยจะทำการบวก damage ขึ้นมาเป็น หนึ่งห มื่นสองร้อย ใช่ป่าวะ เอาเป็นว่า หนึ่งหมื่นสองร้อย ครับ แล้วก็จะมีระยะในการโจมตีไกลขึ้นมาเป็น สี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ปลดล็อกท่าใหม่ที่มีชื่อว่าวอยด้วย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู passive พร้อมๆกันเลย อัพไปเลยปึ๊บ โอเค วงกว้างขึ้นครับสำหรับมุราสกิครับผมซึ่งจะทำการปลดล็อก skill ใหม่ที่มีชื่อว่าวอยขึ้นมาด้วยอ่าซึ่งอันนี้เนี่ยจะทำการปลดล็อก passive ที่มีชื่อว่า Unlimit Unlimit Expansion ครับ หรือว่าการขยายตัวไม่จำกัดครับ จะได้รับความสามารถ Void ในการเอ่อลด speed attack ลง สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับการฆ่าแต่ละครั้งในช่วง Void ครับผมอ่าซึ่งเดี๋ยวเรากดไปเลยดีกว่าปึ๊บอ่าเมื่อเราทำการกดเนี่ย damage เพิ่มขึ้น
領域展開。
แล้วก็ยังไงเชียร์
無料吸収。
เชียร์กลางอาณาเขตพรมแดนไร้เขตเจลูไปวูทุกอย่างถูกดื่นไปหมดเลยอ๋อมีมีหยุดเวลาด้วยเย็นเคพี่แกโคตรเฟี้ยวเลย โอ้โห แล้วก็มี damage เพิ่มขึ้นด้วย โอ้โห แล้วก็ cooldown ไม่นานครับราวๆห้าสิบวิหรือเปล่า โอเคเลยขั้นต่อไปเนี่ยครับจะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนครับ damage เพิ่มขึ้นมา สองเท่าเลยว่ะ เป็น สองหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบ ครับ แต่ว่าระยะในการเอ๊ะเวลาในการโจมตีเนี่ยครับจะ cooldown นานนิดนึงเป็น สิบ วิครับ แล้วก็มีระยะในการโจมตีอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ครับ เดี๋ยวเราอัพไปเลยดีกว่าปึ๊บ จะตีเป็น เอ โอ อี ครับ จะตีเป็นวงกลมอย่างนี้เลย แล้วก็จะทำการรวมเซเว่นหมุนทวนแล้วก็เซเว่นหมุนตามเป็นคลื่นพลังอู้เชี่ยโคตรหล่อไอ้สัสเฮ้ยไหนไหนขอดูใหม่ดิ โอเค ซ้าย อา โอ ซ้ายกับขวา โอ รวมกันเป็นไสยเวททำลายล้างของมุราสกิโอ้โห เมียเคบอกเลยว่าสิบตัวละครที่โคตรจะเหมือนผม Gojo Satoru ก็คงจะก็คงจะหลุดไม่พ้นแล้ว อุ้ยอุ้ยแล้วก็มีเขียนเป็นภาษาอังกฤษขึ้นมาให้เราด้วยครับ ไหนไหนไหนขออ่านหน่อยดิปึ๊บ อ๋อโอเคเอาเป็นว่าอ่านไม่ออกช่างมันแล้วกัน <laughs> โอเค แต่ว่าเรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้เรายังสามารถอัพได้ต่อครับ เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ครับ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น สองหมื่นห้าพัน ซึ่งก็เรียกได้ว่าเนี่ยเป็นขั้นขั้นท้ายๆในการอัพแล้ว แต่ว่าจะลด cooldown ในการโจมตีลงเหลือ เก้าจุดเก้า วิครับ แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบสองจุดเก้า ด้วย อัพไปเลยครับปึ๊บอ่าเป็นขั้นสุดท้ายจริงด้วยครับ damage สุดจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ครับผม ซึ่งก็จะยังไม่รวมกับศัตรูที่โจมตีเราจะแล้วก็ทำการบวก damage เพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเพิ่มเรื่อยๆไม่มีสิ้นสุดนะ เพราะว่ามันไม่มี limit บอกว่าจะเพิ่มได้มากสุดกี่เปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราทำการเปิด Domain Expansion หรือว่ากางอาณาเขตแล้วเนี่ยครับ ผมแดนไร้เขตเมื่อไหร่เนี่ย พี่แกตีอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน เรียกได้ว่าเยนเคโคตรเก่งแถมภาพยังสวยโคตรเวอร์ใช่ไหมโอ้โห โอเวอร์ไปพี่ อืม แล้วก็ลด cooldown โอเค รวมๆถือว่าพี่แกเนี่ยครับเป็นตัวที่มี damage แรงมาก แล้วก็มีวงตีกว้างมากๆครับที่เรียกเป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งมากๆสำหรับ Anime Vanguard อัปเดตหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะทำการค่อยๆมาอัปเดตตามข้อมูลต่างๆไปแล้วกันว่าโทจิหายังไงซึคุนะหายังไงนู่นนี่นั่นยังไงก็ว่านไปแล้วกันครับ แต่ยังไงตอนนี้เนี่ย พี่แกก็มาโคตรสุดแล้วครับว่าเดี๋ยวผมเนี่ยก็เนี่ยขอตัวแต่เพียงเท่านี้แล้วครับ มารีวิวแต่เพียงเท่านี้สำหรับ Gojo Satoru ครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการวางตัวเพื่อ ถ่ายปกคลิปนิดนึงละกัน เออ ขอถ่ายปกคลิปหน่อยถ่ายปกคลิปหน่อยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่าไหนขอหนึ่งแชร์อุ้ยก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยครับก็ได้เอาไว้ประมาณนี้ครับสำหรับ Gojo Satoru ครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Gojo Satoru เนี่ยสามารถวางได้สูงสุดถึงสามตัวครับซึ่งก็เรียกได้ว่าจะมีถึงสามตัวเข้าด้วยกัน damage ในการโจมตีเนี่ยครับแต่แสนเลยก็ว่าได้โคตรแรงแล้วก็เอฟเฟกต์ในการโจมตีแม่งอลังมากๆครับเพื่อนๆอ่าก็ขอฝากไว้แต่เพียงนี้นะสำหรับ Gojo Satoru ครับซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตได้เลยก็คือเอ่อการกด ulti เนี่ยครับสามารถกดได้เพียงแค่ครั้งเดียวครับโดยจะทำการใช้ร่วมกันทั้งสามตัวเลยซึ่ง damage จะอยู่ที่ สามหมื่น กว่าเลยฮะซึ่งก็เรียกได้ว่าแรงเร้าใจแน่นอนครับเป็นว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Gojo Satoru ด้วยละกันครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม see you ครับบ๊ายบาย